กองทุนสำรองเลี้ยงชีพช่วยให้บรรลุเป้าหมายเกษียณได้ยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่เก็บข้อมูลน่ะเราก็จะดูสถานการณ์ปัจจุบันของลูกค้าก่อนว่า ตอนนี้เขามีหักสะสมสมทบเท่าไหร่ แล้วก็นโยบายการลงทุนเนี่ยลงทุนนโยบายที่เลือกเนี่ย ได้ผลตอบแทนโดยประมาณเท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลาที่เขาจะออมไปจนถึงวันที่เกษียณเนี่ยกี่ปี จากนั้นเนี่ยก็จะทดลองรันดูก่อนว่าถ้าตามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินพอไหม ส่วนใหญ่ก็จะไม่พอหรอกก็เลยจะส่วนใหญ่ก็คือจะดูเลยว่าอ่ะงั้นเราจะปรับยังไงสิ่งที่เราปรับได้ก็คือเงินสะสม ทีนี้เงินสะสมมันก็อยู่ที่รายได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยเขาจะมีเงินเหลือที่จะมาเพิ่มไหมก็ต้องวางแผนตรงนั้นเพิ่มโดยที่คุยกับเขาในมุมของวิธีการวางแผนเรื่องค่าใช้จ่าย ก็จะมีเงินหักเพิ่มขึ้นแล้วก็จะบอกเขาเลยว่าหักเพิ่มขึ้นแต่ละ scenario เป็นยังไงว่าหักกี่เปอร์เซ็นต์จะได้เงินสุดท้ายเท่าไหร่ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ให้ลูกค้าเนี่ย list นโยบายลงทุน ซึ่งนโยบายลงทุนมันก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาของการออมของเขาว่าเขาจะทำงานอีกกี่ปีอันนี้จุดที่จะปรับนะเพื่อให้เขามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นอีกอันนึงก็คือเท่าที่เจอเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาที่ออกจากงานเนี่ยมักจะ ถอนกองทุนสำรองชีพออกมาแล้วก็เงินก้อนใหญ่ตรงนั้นอันที่หนึ่งคือเสียภาษี อันที่สองก็คือ มักจะไปใช้ด้วยวัตถุประสงค์ อื่นๆที่ทำให้เงิน มลายหายไปก็เลยจะบอกเขาว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนงาน นะ ก็ให้ย้ายคืออย่าถอนออกมาก็คือให้ทำเรื่องย้ายจากกองทุนสำรองชีพไปไว้ที่ RMF for PBD ซึ่งพี่ก็จะ คัดกรองให้แล้วถ้าเกิดลูกค้าคนไหนไม่สะดวกเนี่ยก็คือจะ หาวิธีก็คือจะเปิดบัญชีให้อะไรให้ก็คือก็จะสะดวกสบายนะก็จะมีเงินเก็บอีกก้อนหนึ่งที่ทำให้บรรลุเป้าหมายได้